โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น จัดการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น นายพยัคฆ์พล รอดชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมี ดร.กมลวรรณ ทิพย์เนตร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 1 นายประจวบสิริภักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ประธานในการจัดงานตลอดจนผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนอนุบาลประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครอง และนักเรียนร่วมงานอย่างคับคั่ง นายประจวบสิริภักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นกล่าวว่า นักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพในตัวเองแต่อัจฉริยภาพของแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไปและอัจฉริยภาพนั้นเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆได้ก็จะกลายเป็นคนเก่ง และเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นอย่างแท้จริง และจะเลือกทำอัจฉริยภาพในด้านนั้นๆออกมาได้ดีกว่าคนอื่นได้ ดังนั้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีรวมทั้งพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษา คณะกรรมการจัดการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงจัดการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีขึ้น โดยได้กิจกรรมการแข่งขันชั้นในระดับปฐมวัยจำนวน 4 กิจกรรมระดับชั้นป.1 ถึง 3 จำนวน 9 กิจกรรม และระดับชั้นป.4 ถึง 6 จำนวน 13 กิจกรรม รวมทั้งสิ้น 26 กิจกรรมทั้งนี้โรงเรียนในสังกัดได้มีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแต่ละกิจกรรมและส่งครูเป็นคณะกรรมการตัดสินผลการแข่งขันและมอบหมายให้โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเป็นเจ้าภาพด้านสถานที่จัดการแข่งขัน ด้านนายพยัคฆ์พล รอดชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวว่าการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นการส่งเสริมพัฒนาคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมทั้งพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อน และเป็นการเสริมแรงให้นักเรียนได้พัฒนาความเป็นอัจฉริยภาพของตนเองเป็นแนวทางให้ครูได้พัฒนาเยาวชน โครงการที่ส่งเข้าแข่งขันผลงานของนักเรียนโรงเรียนอนุบาล เช่นบ้าน อัตโนมัติอุ่นใจ จากอนุบาลยโสธรมหัศจรรย์จิ๋วเตือนภัยน้ำท่วม จากอนุบาลอุบลราชธานี หุ่นยนต์ แยกขยะจากอนุบาลชัยภูมิ AI Smart Home จากอนุบาลมหาสารคามเป็นต้น ทีมข่าว KKnews รายงาน
ยอดของลูกหลานเรานะครับทั้ง 20 จังหวัดนะครับ เพื่อนะครับมุ่งหวังก็คือให้นักเรียนทุกคนลูกหลานเราทั้ง 20 จังหวัดมีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นเป้าห หมายจุดหมายของการศึกษาแห่งชาติโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเตรียมคนในอนาคตนะครับ เพื่อเตรียมคนในอนาคตเพื่อพัฒนาบ้านเมืองโดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
วันนี้อนุบาลขอนแก่นได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ จัดกิจกรรมการแข่งขัน อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับซึ่งถือว่า จากอนุบาลจังหวัด 20 จังหวัดนะครับ ได้มอบหมายให้อนุบาลขอนแก่นนะครับได้เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน ซึ่งกิจกรรมการแข่งขันนั้นนะครับ อาจจะนอกเหนือมาจากศิลปหัตถกรรมนะครับเปิดโอกาสให้ลูกๆนักเรียนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมในตรงนั้นนะครับได้มา แสดงความสามารถแสดงศักยภาพ แสดงอัจฉริยะนะครับ ในด้านนี้โดยเฉพาะด้าน coding และวิทยาศาสตร์ด้านการคิดคำนวณนะครับซึ่งวันนี้ถือว่า อนุบาลประจำจังหวัด 20 จังหวัดนะครับได้ ส่งนักเรียนนะครับมาแข่งขันนะครับในการเปิดโอกาสนะครับในการเปิด ความรู้นะครับความสามารถนะครับเฉพาะด้านให้กับลูกโดยตรงนะครับทั้ง 20 จังหวัดเป็นเอกลักษณ์ของอนุบาลจังหวัดโดยตรงนะครับที่จัดขึ้นให้ ลูกๆนักเรียนนะครับได้ แสดงออก